มาครับ มากินข้าวแลงด้วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แม่แลงนี่มีลาบควายครับผมเนาะมีลาบจิ้นควาย <coughs> อันนี้เป็นอย่างวะ
กะเพราปลาหมึก
ปลา ปลาหมึกผัดกะเพรากะเพราปลาหมึกเนาะ อันนี้กับลาบจีนครับ บะเขือส้มฝานบะนาวฝานนะครับเนาะแล้วน้ำปลาเยอะ เนี่ยนะอันนี้เป็นน้ำเพี้ยครับ น้ำเพี้ยเอาหีบครับนี่ครับเอาสดครับลาบควาย มันนี่เป็นผักกับครับ นี่ผักกาดอย่างก็บอก
ผักกาดขาวกัน
ว่า <laughs> ใจแล้วผักกาดน้อย
อืมผักกาดน้อย
เป็นไง อ่าแล้วนี่ผักอย่างก็ต่างๆผักเล็บคุด
เล็บคุด
บะเขือบะยอดกระถินบะบะแตงบ่ครับมา กินข้าวกำน้อยบ่ได้เหมือนว่ากินข้าวกำน้อยยังอันยังสาวอยู่อ่ะ นี่ครับยังงดคำใหญ่ๆกำแล้วเด้อ อืม นี่ องค์ขาลงควายนอน ไม่ลดตังเฟืองเลยเนี่ย ว้า อืมอืมอืม เอาผักกาดไหม
ผักกาดนี่กับลาบลำเลย
อืม นี่ไง มะนาว
อืม
อือหือ หีบน้ำเพียเลยครับ อืม เหมาะขมตำลำเลย มามากินข้าวแลงด้วยกันครับ ลาบควายครับกะเพราปลาหมึก ทำได้ครับ